สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับน้องปรายฟ้านะคะน้องปรายฟ้าล้อเดียวไวโอลินนะคะวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนค่ะมาดูนะคะว่าน้องปรายฟ้านะคะเล่นอุปกรณ์กีฬาอะไรบ้างนะคะแล้วมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะมาอย่างที่หนึ่งที่ทุกคนรู้นะคะ ข้างหลังน้องปรายฟ้านั่นเองค่ะทุกคน จักรยานล้อเดียวค่ะทุกคนใช่ค่ะล้อเดียวมา เดี๋ยวบอกนะคะ ที่ถือว่ายากที่สุดเลยค่ะทุกคนแล้วก็ท่าที่สองนะคะกระโดดขึ้นค่ะอู้ท่าเนี้ย ไม่ค่อยได้หัดเลยเดี๋ยวต้องได้หลายเทคแน่นอนอ่ะ ว้ายวิขนาดว่าไม่ได้หัดนะนี้ไม่ได้หัดไม่ได้หัด ท่าที่สามค่ะขึ้นข้างๆค่ะ เอฟ เช็ดโด ได้เฉยเช็ดโดเช็ดโดเช็ดโด ว้าว นี่นะคะก็เป็นท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนค่ะมาดูนะคะว่ามีกี่ท่าบ้างนะคะในการปั่นนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ขาเดียวจ้าก็คือเราใช้ขาข้างนึงปั่นนะคะแล้วขาข้างนึงเอาไว้ตรงนี้นี่นี่นี่โอเค นะคะแล้วก็ไปท่านี้ยากมาก บอกเลยสมาธิไม่ดีเล่นไม่ได้ ต้องเทพสัสๆเลยนะคะถึงเล่นได้ค่ะโอเคค่ะไปดูอุปกรณ์ชิ้นที่สองค่ะที่น้องปรายฟ้าเล่นค่ะ
อุปกรณ์ชิ้นที่สองค่ะที่ทุกคนเห็นเป็นอุปกรณ์เอ่อเป็น อุปกรณ์กีฬานะคะที่ฮิตมากเลยตอนนี้ก็คือ ก็คือก็คือสเน็คบอร์ดนั่นเองจ้านี่นะคะสเน็คบอร์ดจ้านี่นะคะ ฮิตเป็นอุปกรณ์ที่เขาฮิตนะจ้าโอเคค่ะไปดู ชิ้นที่สามก็เป็นสิ่งที่ฮิตเหมือนกันนะ
พี่ทำไมพูด หน้ากากเยอะจังเลยอะแม่
ชิ้นที่สามก็คือสเก็ตบอร์ดนะคะเป็นทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วใช่ไหมไม่มีใครหรอกที่ไม่รู้จักสเก็ตบอร์ดอะ เหนื่อย โอเคนะคะก็อุปกรณ์ชิ้นที่สามจ้า โอเค มันคือเบอร์อะไรเธอไม่เบอร์นะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าเราเล่นอะไรแบบว่าโอ้โหหนักหน่วงมากเหนื่อย หายใจไม่ทันเลย
โอ้ยอย่าไปว่าบอลเทคที่หนึ่ง ยังไม่ผ่าน เทคที่สองกันค่ะ เพี้ยน เพี้ยนแม่ ต่อจากเทคที่หนึ่งจ้า เทคที่หนึ่งเราไม่ได้ใช่ไหมโอเคค่ะเทคที่หนึ่งเราก็ไม่ได้เดี๋ยวเราจะมาเทคที่สองกันเลยนะคะบอกว่าจะโชว์ให้เด็กมันดูเทคที่จริงอะเทคแรกควรจะได้แล้วนะแม่ มันบ่ได้แม่ล่ะ มันก็สิบ่ได้คือเก่าบ่ดู ก็แม่รถมาได้ นี่นี่โชว์ให้เด็กมันดูสักหน่อยแต่ว่าก็ถ่ายไปหลายเทคตรงนั้นแหละ ใช่นี่นะคะก็คือการเล่นไวโอลิน บนล้อเดียวล้อเดียวล้อเดียว <laughs> โอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราไปฟ้าด้วยนะคะ สำหรับใครที่กดติดตามแล้วมันไม่แจ้งเตือนก็ให้ยกเลิกติดตามแล้วติดตามใหม่แล้วกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ ยื้อ